บางคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับงานสปารถนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกขอบเขตของงานสปารถนะครับเมื่อคันนี้นะครับเป็นเจ้าโฟนนะครับออกเข้ามาสปาทีมดีคลินิกนะครับเมื่อรถกระบะสี่ประตูแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับงานสปานะครับทำตรงไหนบ้างนะครับงานสปาก็คือนะครับชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มปืนปุ่มล่างคานะครับเราจะทอดมาซักไอ้แบบนี้เลยครับแล้วก็เบาะนั่งเบาะกำมะหยี่นะครับซักไอ้หมดเลยคือทำความสะอาดหมดทุกจุดนะครับภายในหรือมัดชานะครับยกเว้น control การนะครับงานสปานี้นะครับก็รวมไปถึงนะครับการล้างช่วงล่างแบบพรีเมียมด้วยนะครับล้างคือเอาทิ้งทุกล็อกก็จะช่วงล่างให้หมดเลยครับโทษโลล้างกันเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับล้างห้องเครื่องแบบพรีเมียมด้วยนะครับจะประมาณนี้นะครับงานสปานะครับซึ่งก็ในงานล้างซี่นะครับเราจะล้างให้แบบพรีเมียมตามโซโลกงโลโก้นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับเขาเรียกว่างานสปานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการผลกระสนิมแล้วก็การคัดซี่คัดลบรอยเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะผลกระสนิมด้วยหรือว่าจะคัดซี่คัดลบรอยหรือว่าจะเขือบแก้วด้วยนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับบางคนนะครับมาจ่ายเก๋สามพันห้าร้อยบาทนะครับตีเอาหมดทุกอย่างเลยนะครับมันก็ไม่ได้นะครับคือต้องเข้าใจกันด้วยนะครับว่างานสปานะครับก็คือการทำความสะอาดนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับการผลกระสนิมช่วงล่างและก็คัดซี่หรือว่าเกือบแก้วเกือบเซรามิกพวกนี้นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับอย่าใจทุกคนนะครับเข้าใจอย่าไปด่ามงด่ามานะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ตามนะครับอันนี้คือล่างจากตีลางช่วงล่างแบบพรีเมียมเซ็ตเลยบนดูครับเห็นความแตกต่างไหมครับตอนมากับตอนนี้นะครับดูครับเกรียงกิฟเลยนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าได้ผลกระสนิมช่วงล่างกันแล้วเว็บเลยนะครับอันนี้คือล่างจากที่ซักปุ่มปืนเสร็จแล้วก็นำกลับมาประกอบให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับเราทอดมาแล้วนะครับเราสามารถใส่กลับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นในยี่ห้อนะครับเราสามารถทอดประกอบรถได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นนะครับรถ บี เอ็ม รถเบนซ์รถโปชงโปเช่นะครับ ที เอ็ม ดี คลินิกของเรานะครับเราทอดมาเม็ดชาติเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับทำได้หมดทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีรถเป๊ะๆเยอะแยะอีกมากมายนะครับทีนี้นะครับรับหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งจนถึงรถสิบโลสิบแปดโลนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็รับนะครับบางคนเข้ามาสปาแล้วก็ผลกระสนิมนะครับถ้าสปารถมอเตอร์ไซค์เราก็ทอดหมดต่างกันเหมือนกันครับถ้าผลกระสนิมด้วยครับเราจะทอดเครื่องออกด้วยเหมือนคิดดูว่าทุดไม่ทุดนะครับนี่ในงานลางซี่จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับตามตัวประตรงประตูนะครับเราเก็บให้มัดชาติเลยนะครับมาทีนี้นะครับได้งานพรีเมียมกลับบ้านไปแน่นอนนะครับในกระบะแบบนี้ก็ล้างง่ายนะครับแต่ว่าในกรณีที่เคยจะล้างใต้กระบะแม็กเลเนอร์นะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับถ้าใครดูคลิปตรงนี้เลยนะครับเห็นงาน ที เอ็ม ดี คลินิกแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในโพสต์นี้ได้เลยครับผมดูกับนี่ซี่รถก็ล้างให้กับฟูมสไลด์ครับผมเกือบซี่ของแบรนด์ เอ็ม ดี คลินิกครับผม